สวัสดีครับผมบอยครับ บอยที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Ford Ranger Short Wheelbase นะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ bi-turbo ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ราคาขายนะครับอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับสีจะมีสีเดียวนะครับคือสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้นะครับมีออปชันอะไรบ้างแล้วก็มีความโดดเด่นอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากของตัวไฟด้านหน้านะครับไฟด้านหน้าตัวนี้จะเป็นไฟ multi-reflector นะครับให้แสงสีเหลืองแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของชุด กระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับ จะมีโลโก้ Ford นะครับขนาดใหญ่ตรงกลางแล้วก็ ตัวกันชนเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับแบบที่ลูกค้าเห็นในคลิปนี้เลยนะครับ อ่ะมาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างนะครับจะมีคิ้วล้อนะครับ สามนิ้วนะครับแบบนี้นะครับสีดำด้านนะครับผม พร้อมกับตัวของ ล้อจะเป็นล้อกระทะนะครับขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองห้าห้า เจ็ดศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับยางเป็นยาง all terrain นะดอกก็จะมีความใหญ่กว่า ร่องนะครับจะมีความใหญ่กว่าปกตินิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็แก้มด้านข้างนะครับก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า bi-turbo นะครับแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวกรอบเนี่ยจะเป็นสี เทานะครับพร้อมกับครีบระบายความร้อนนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีดำนะครับพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบอยพามาชม ฝั่งห้องโดยสารนะครับ ตัวกระจก จะเป็นกระจก ปรับไฟฟ้านะครับเปิดปิดไฟฟ้านะครับขึ้นลงไฟฟ้านะแล้วก็ตัวของแผงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับจะไม่มีบุนะครับไม่มีบุฟองน้ำบุหนังนะครับเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ตัวของ เอ่อ ช่องแอร์นะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเป็นสี เทาสีดำนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีช่องเก็บของหนึ่งช่องนะครับตรงนี้นะครับ ช่องกลางนะครับแล้วก็จะมีเก๊ะด้านล่างนะครับ อ่า อันนี้ในส่วนของ ฝั่ง คนนั่งนะครับ ความพิเศษของคันนี้นะครับก็คือตัวกระบะนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เปิดได้สาม สามทิศทางนะครับก็คือด้านข้างทั้งสองด้านแล้วก็ด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวระบบเบรกนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็นรถต้นแบบของ Everest นะครับเบรกจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับล้อหลังก็จะเป็นดิสเบรกนะช่วงล่างเนี่ยจะเหมือนกับ Everest เลยนะครับ นะครับ จะเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีวัดลิงก์ด้วยนะครับวัดลิงก์ของ Everest นะครับ อันนี้คือความพิเศษของ short wheelbase ของเรานะครับนะฮะ อันนี้บอกให้ดูด้านท้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวบอยพามาชม ห้องโดยสารนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ตัวของ กระจกนะครับ ปรับ ไม่ได้แบบแมนนวลนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ปรับแมนนวลนะ ตัวกระจกจะเปิดปิดขึ้นลงเนี่ยเป็นไฟฟ้านะครับ อ่า เป็นออโต้นะครับ ออโต้หนึ่งบานนะครับ มาดูก่อนนะ เช็คทีนึงครับ ออโต้ไหมอ่า นะครับ เป็นออโต้นะครับ แล้วก็จะมี central lock ให้นะครับ ตัวไฟหน้านะครับ ได้ไฟหน้า เปิดปิดอัตโนมัตินะครับผม กุญแจจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ กุญแจรถนะครับ เพราะมีอีโมนะครับ พร้อมกับตัว ขันฝาถังน้ำมันนะครับ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับ พร้อมกับ ตัวควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ตัวควบคุมหน้าจอด้านหลังนะครับ มีขนาด แปด นิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับ หน้าจอตรงกลางเป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ Type A แล้วก็ Type C นะครับ อ่า อย่างหนึ่งช่องนะครับ เกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับ ได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับ พร้อมกับตัวของอ่าระบบ ปรับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นปุ่มปรับขับสองขับสี่นะครับ แล้วก็จะมีระบบลงทางลาดชันอัตโนมัตินะครับ ระบบป้อง อ่า ป้องกันการลื่นไถลนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เอ บี เอส นะครับ มีให้นะครับ อ่า เบาะเป็นเบาะผ้านะ นะครับ ก็เรียกว่าตัวนี้นะครับ ราคา แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ลูกค้าก็ request อยากเห็นคันนี้มา มากๆเลยนะครับ อันนี้บอยมีโอกาสได้ถ่ายคลิปรีวิวลูกค้าได้ชมกันนะครับ ก็ถ้าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ